ดูหน่อยดูหน่อยอย่ามืออย่ามือ
จบครึ่งหลังครับ LP ยิงลูกนี้
ไปไปก้าวไป ก้าวดักก้าว
ยังได้บอลอยู่ LP
ไปลูกไปก้าวคนเดียวก้าวคนเดียว ก้าวคนเดียวก้าวคนเดียว
LP ได้บอล ยังเป็นลูกยังเป็นฝั่งเอาลูกนี้โดนแย่งไป ได้ KTG ยิง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
เป็นลูกทุ่มของ KTG
ใจเย็นไว้ อย่าปล่อยอย่าปล่อยนะ นู่นนู่นต้นกล้านู่นต้นกล้านู่นต้นกล้าไปไปประตูไปก้าวก้าว เข้าไป
มี LP มงขึ้นมา
ดีตุ้ย หลังหลุดนะลูก แฮนด์บอลแฮนด์บอล
ต่อแฮนด์บอลครับเป็นทางฝั่งของ LP ได้
คุมไปคุมไปคุมไป
ฟรีคิกครับ
คุมไปคุมไปตัวหลังไงตัวหลัง
LP
My set taking off. Polo used to be the cost. Water used to be
LP ยิงลูกนี้โอ้โห ผ่านหน้าปากประตูไป
You take the bait. You get replaced. You do the math, nigga.
ง่ายลูกง่าย
On 88 days. Take home is crazy. Take home your baby.
ไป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 ปล่อยหลังปล่อยหลังเขาปล่อยหลังเขานิ้วนิ้วให้นิ้วให้นิ้วอ่ะ ขึ้นมาไปเลย
ลูกนี้โอ้โหยังพาไว้ได้ครับ นี่ LP ได้บอล โดน KTG ตัดบอลได้สาดยาวขึ้นมาออกหลัง เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของ LP
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ลูกเดี๋ยวได้ ก้าวเยี่ยมตัวเลย
LP สาดยาวขึ้นมาออกหลังเหมือนกัน เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของ KTG คู่นี้ถ้าเสมอกันก็ต้องดวลจุดโทษแล้วครับ
ไปไปเบียดไปเบียดไปเบียดไป
บังไว้ลูกบังไว้
เบียดไปเบียดไป
เป็นลูกเตะมุมของ LP ครับ
ตัวหลังสอดเลยนะ เฮ้ยตัวหลังสุดอ่ะ
มาก้าวมากดดันมากดดันมา
ออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของ
มา
KTG
To the missus, I'm up on the low. Minding my business, I rock with extensions.
หิว
Lambo,
KTG สาดยาวมา
ไปไปไปก้าวไปก้าวไปลูกไป
LP ได้บอลอยู่เลี้ยงโอ้ออกไปครับเป็นลูก ทุ่มของ KTG LP ได้บอลอีกครั้ง
มา
LP ยังไม่เปิดลูกนี้ล็อกหนึ่งเอาโดน
ไปลูกไป
KTG ตัดบอลได้ โดน LP ตัดบอลได้เหมือนกันลูกนี้ยังไงไหลมาไม่ผ่าน
เฮ้ยตามหน่อย
ผู้เล่นของ KTG ได้บอลจะสวนเบอร์9เบอร์9
ให้โอ๊ย
ไหลมาที่
หลังเข้าเฮ้ย
ระวัง
เป่าลูกนี้กรรมการเป่าฟาว
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นไปไปไป ด้วยกดเลย กดเลย ลองมึงด้วยลองประตูเหนียวด้วย ลองประตูเหนียวด้วย กดเลยนะ กดเลยลองประตูด้วย
ออกหลังไปครับเป็นตั้งแต่จากหน้าประตูของ LP FC
ตกอย่าตกออกไปลูก
LP เป็นลูกทุ่มของ LP
อย่าตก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 ตาม อย่าตกอย่าตกครับอย่าตก ปั้นไปลูกไปไป ก้าวขึ้นไปลูกก้าวขึ้นไป ก้าวขึ้นไป มานะอย่าเบานะเห็นไหมก้าวพ่อบอกอ่ะขึ้นไปเลยสวยสวยไปลูกไป ไปลูกไป
ไปครับเป็น LP ได้ทุ่ม
ไปดู
LP ทุ่มเร็ว
ไปตาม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 ไป
คืนหลัง
ก้าวจัดการไปจัดการไปก้าว
ด้วย
จัดการเลยจัดการเลย ไปใจเย็นลูกใจเย็นตุ้ยไป
เป็นทางฝั่งของ LP ได้ทุ่มอยู่
ไปลูกไปไปตัวเดียวตัวเดียว
นี่ LP สาดยาวขึ้นมา ยิงลูกนี้โอ้โหยัง รับไม่ได้
กล้ากล้ากล้า
แย่งมาเร็ว ยัง LP KTG จับบอลได้เลี้ยงหลบดึง เปิดเข้ามาโดนบอลออกไปเป็นลูกทุ่มของ KTG
เออ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น สูบบุหรี่ก่อนก็ได้ ไอ้วัดใหญ่หลุดนะลูกนะเปี้ยงเลยยิงเลยนะ
KTG เปิดมา
ใจเย็นเราได้
เป็นลูกเตะมุมครับของ KTG
มาก้าวเข้ามาก้าวเข้ามา
มีพลิกได้ไหมยังไม่ได้ไหลขึ้นหลังมา โอ้โหลูกนี้ฉลับ เป็นลูกทุ่ม ของ KTG KTG ทุ่มเข้าไป ออกหลังครับเป็นดักเตะจากหน้าประตูของ
ถอยลูกถอย เหลือตัวเหลือเก้าคนเดียวเหลือเก้าคนเดียวเหลือเก้าคนเดียวเก้าคนเดียว
LP
เก้าคนเดียว
บัสชี้หน่อยลูกห่างแล้วนะ
ห่างห่างลูกห่างห่างห่าง
ไอ้บัส
ไปลูกไปเก้าให้เก้า เก้าเว้ย
ดี ดีดีดี
อย่าให้ตกดูอย่าให้ตกอย่าให้ตกไอ้บ้า ได้เราได้เราได้ใจเย็น
เราได้เราได้เอ้ย
มาใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
ช่วยมาเราได้เราได้
มาช่วยมา ใจเย็นไปไปก้าวไปไปไปก้าวไป ไปเลยก้าวนู่นไอ้ก้าวนู่นก้าวเข้าไปก้าวเข้าไปก้าวเข้าไป อ้าวถอยเร็ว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  อย่าพิงไว้พิงไว้พิงไว้ พิงไว้ลูกพิงไว้
โอ้ไปเลยครับ KTG นำไปแล้ว
ตัวเดียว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 ลูกไปไปตัวเดียวไปลูกตัวเดียวตามลูกตามไปไปไม่เผา ไม่เผาเฮ้ยดูขอโทษเพื่อนลูกไปถอยถอยบังไว้บังบังเก้าเก้าบัง
LP
ถ้ากรรมการไม่ไล่
ก็ยังมีเวลาเหลือครับตามอยู่0-1
ไม่ต้องโดดนะลูกนะไม่ต้องโดดนะ
มี LP ยิงไกล เป็นทางฝั่งของ
ไปเลยไปไปไปเร็วกว่าเร็วกว่าเร็วกว่า ดูบอลดูบอลดูบอลอย่านั่งอย่านั่ง
เนต
อย่าตกลูก
LP
บังไว้บังไว้ลูกบังไว้
ยังไง
มา ไปลูกไปไป
เป็นลูกฟาวของ
ใจเย็น
KTG
นิ้วกดเลยกดเลยลูกกดเลย ขาดเลยด้วยตุ้ย ขาดเลย
PTG จะฟรีคิก
บ่ได้เบิ่งครับ
เข้าไปครับ
เดี๋ยวผมถามอาจารย์ก่อน วังหาเลยนะไปวังหาแล้ว 5 นาที
ก้าวก้าวเข้ามานี่ลูกเข้ามาเข้ามาลูกเข้ามาเข้ามา โดนใครก็เข้าโดนใครก็เข้าโดนใครก็เข้า
ยิงเลยลูกนี้โดนกำแพงออกไปเป็นลูกทุ่มของ KTG
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นไอ้บ้าตุ้มเลยนะลูกนะ ผ่อนเป็นผ่อนเป็นผ่อนเป็น
KTG หลุดมาแล้ว LP
ฟาวนะอย่าฟาวนะ อย่าฟาวนะลูกอย่าฟาวอย่าฟาว
ยังมองเพื่อนเปิดมาตรงกลาง
ตามมาตามมาตามมา
ล็อกอยู่
ตามมาตามมา
เข้ามาอีก
ตามมาตามมาลูกตามมาตามมา
LP ได้บอลอยู่ช่วงนี้
ตามมาตามมาตามมา
เปิดมาโอ้จนคานหลังออกไปกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้าน LPFC ครับแพ้ทาง KTG ไป1-0 ประตูต่อ 1นะครับ
โชคดีนะ
ห่วย